ม นะ ถ้าไฟ จากหม้อแปลงเกิน100ครับผมเกิน100ใช้กับ นะ เนี่ยใช้กับคลาสดี รุ่นนี้ไม่ได้นะครับผมบอกตรงๆเลยครับผมสมมติหม้อแปลง เราสั่งพันครับผม เต็มที่ผมก็แนะนำแค่85ครับผม นะ90 85 90ครับผม นะ ถ้า เกิน100ปุ๊บมันปิ่มครับผมถ้า100ปุ๊บครับผมลอง นะมันทะลุ เยอะครับผม นะ100ลองเอาแค่100ครับผม100คูณ 1.414 ครับผมนะฮะ ถ้ามันทะลุ เกิน130แล้วก็มันปิ่มครับผมมันเหมือนกับ
กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยครับผมสายทานซาวด์ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับ หลายเรื่องเลยครับผม นะ ท่านผู้ชมบางท่านก็ อาจจะถามและอาจจะเป็นคำถาม ที่ ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ นะครับผม หรือที่รู้แล้ว นะครับผม อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นก็ กด Subscribe กดติดตาม กด ถูกใจให้น้องบ้างนะครับผมท่านผู้ชมครับผม <coughs> ก่อนอื่นก็มาพบกันเลยครับผมคำถาม แรกครับผม ที่ FC ได้ถามครับว่า คลาส D MD 5000 pro นะครับมี Pro กับไม่ Pro ครับผมนี่ Pro นะ ถ้าผมใช้กับ หม้อแปลง 2250 VA ผม ดูไปก็น่าจะ 15 แอมป์นะครับผม นะฮะ15-16 แอมป์ครับผม ไฟ 116 นะ ถ้า 116 เราก็ต้องเอา 1.414 นะครับผม ถ้ายังไม่ได้ผ่าน ไดโอดนะฮะผม ถ้าหม้อแปลง 116 นะครับผม 116 เนี่ยเอา 1.414 นะครับผมคูณไปก่อนนะครับผม 116 คูณ 1.414 นะครับผมนะ ถึงจะเป็นไฟนะจริงครับผม พอผ่านไดโอดไปแล้วมันจะทวีคูณขึ้นครับผม น่าจะ ถ้าผม เดี๋ยวผมไป เอาเครื่องคิดเลขก่อนครับผม แป๊บหนึ่งครับผม ครับผมก็ กดมาดูแล้วครับผมสำหรับ นะหม้อแปลงที่ท่านผู้ชมบอกว่าหม้อแปลง 2250 VA ครับผม น่าจะ 15-16 แอมป์ครับผม ถ้าไฟออก 116 โวลต์ครับผม นะ116 โวลต์เนี่ยครับผม ยังไม่ได้ผ่านไดโอดยังไม่ได้ผ่านคาปาแต่วัดเพียวๆจาก หม้อแปลงได้116 โวลต์ครับผม ต้องเอา 1.414 คูณครับผม 116 คูณ 1.414 ครับผม มันทะลุ 165 VDC ครับผม ถ้าผ่านไดโอดผ่านคาปาแล้วจะได้ 165 โวลต์ VDC ครับผม ใช้ไม่ได้ครับผม นะ ใช้กับคลาสดีไม่ได้นะครับผมนะพังครับผม นะท่านผู้ชม เนี่ยพังครับผมพังนะ น่าจะเป็นไดหม้อแปลงของ ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับผม นะ ญี่ปุ่นใช้ไฟ 116 115 116 นะ ประเภทอย่างนั้นน่าจะ เป็นหม้อแปลง ลดระดับไฟครับผมน่าจะประมาณนั้นฮะ จาก220 โวลต์ลดลงมา 115 116 โวลต์นะฮะ อาจจะใช้ได้กับ บิตไอ อันนั้นครับผม คาร์ด H ครับผมคาร์ด H นะคาร์ด H ได้ใช้ได้ครับผมน่าจะเป็น1อาจจะเป็นหม้อแปลงของคลาส H ครับผม นะ ถ้าไฟ จากหม้อแปลงเกิน100ครับผมเกิน100ใช้กับ นะ เนี่ยใช้กับคลาสดี รุ่นนี้ไม่ได้นะครับผมบอกตรงๆเลยครับผมสมมติหม้อแปลง เราสั่งพันครับผม เต็มที่ผมก็แนะนำแค่85ครับผม นะ90 85 90ครับผม นะ ถ้า เกิน100ปุ๊บมันปิ่มครับผมถ้า100ปุ๊บนะครับผมลอง นะฮะมันทะลุ เยอะครับผม นะ100ลองเอาแค่100ครับผม100คูณ 1.414 ครับผมนะฮะ ถ้ามันทะลุ เกิน130แล้วก็มันปิ่มครับผมมันเหมือนกับโอ่งน้ำมันล้นแล้วครับผมล้นแล้วครับผมนะ รอแค่ไฟขึ้นปุ๊บก็เป๊ะนะครับผมท่านผู้ชมนะ หม้อแปลง เต็มที่ก็อยากเกิน 90 ครับผมนะ ผมบอกเลยครับผมเกิน 90 แล้วก็ใช้คาปา120 125ครับผม นะ คาปา100 125ครับผม เพราะ เนี่ยไอตัวนี้มัน ไม่เกิน 130 นะฮะ ถ้าเอา 116 คูณ 1.414 มันเป็น 165 นะครับผม 164 165 ครับผม ตายครับผม บอกตรงเลยครับผม โป๊ะเลยครับผมนะท่านผู้ชมครับผมโป๊ะครับผม โป๊ะแต่ครับทุกค่ายครับผม นะค่ายที่บอกว่า 175 ครับโป๊ะเหมือนกันนะครับผม นะ 175 นอกจากบริดครับนอกจากคาร์เฮสครับผมคาร์เฮสไฟสูงก็โป๊ะเหมือนกันครับผมนะ เหมือนกับที่ผมเคยทำให้ FC ครับผมท่านผู้ชม โป๊ะเหมือนกันครับผมโป๊ะครับผมแล้วก็ ซ่อมไม่ขึ้นเลยครับผมโป๊ะเลยครับผมมันลามครับผมมันไม่ลามแผ่นปริ้นครับผม มันไม่ลามแผ่นปริ้นครับผมเดี๋ยว เอาให้ชมครับผม เป็นซากอยู่ครับผมนี่ นะ ฮะ ไฟสูงครับผมสภาพไฟสูงครับผมนี่ครับผมมันลามแผ่นปริ้นครับผมไม่ครับผมนี่ครับผม คาร์เฮสไฟ3ระดับ3ระบบครับผม เนี่ย ไม่ขึ้นครับผมซ่อมไม่ขึ้นครับผมเป็นซากไว้ให้ผมอยู่ครับผม FC ก็บอกว่าเอาไว้เลยเป็นอะไรให้ <laughs> ให้ผมก็เอาไว้ครับผม เอาไว้เป็นอนุสรณ์เนี่ย เป็นครูครับผม ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับผม ที่ถามมาว่า หม้อแปลง 2250 VA ไฟ 116 นะ ไม่ได้ครับผมถ้ายังไม่ได้ ขาดไดโอดแล้วเป็น 116 ไม่ได้ครับผม นะไม่ได้ครับผมไม่ได้นะครับผม นอกจาก switching อย่างเงี้ย116 สบาย 115 16ครับผมนี่ที่เขาออกมาเรียบร้อยครับผมนี่เป็น switching 2,000 V 2,000 นะ 2,000 VA นะครับผมนี่ 110 อันนี้ผมสั่งมา แค่ 85 ครับผม ตัวนี้คือแฟดมาเรียบร้อยครับผมนะฮะ ทำการแฟด ไฟ300แฟดออกมาเป็น ผ่านคาปาผ่านไดโอด นะฮะนี่ ผ่านระบบ เป็นไฟ DC เรียบร้อยครับผม ถ้าหม้อแปลง 116 AC นะครับผมหม้อแปลงนี่จะเป็น AC อยู่นะครับผมไฟกระแสสลับอยู่ครับผมนะถ้าเป็น 116 ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับผมใช้ไม่ได้ครับผมนะ ใช้ไม่ได้ครับผมพังแน่นอนครับผมฟุแน่นอนครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม สำหรับคลาสดี DM 5000 Pro หาเจอหรือยังครับผมนะหาลิงก์เจอหรือยังครับผมเดี๋ยวถ้าหาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวผมปักลิงก์ร้าน นะปักลิงก์ร้านเอาไว้ให้ครับผมใน นะใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับผมนะ ใต้คลิปนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม แต่ยังอย่าลืมครับผม นะ หัวแร้งคุณภาพ ก็ไปสนับสนุนให้น้องด้วยนะครับผมนะ ก็มีโค้ดส่วนลดนะครับ ปกติ 220 บาทนะ พร้อมส่ง แต่ก็มีโค้ดส่วนลดครับผมเข้าไปชมครับผมนะ ใน ร้านพิติกนะครับผมนะ น้องก็เป็นเซลล์ขายครับผมนะก็เข้าไปสนับสนุนให้น้องด้วยนะครับผมมีทั้ง ตะกั่วครับผม มีทั้งหัวแร้งนะครับผมท่านผู้ชมครับ อย่าลืมครับผมก็เข้าไป ดูสินค้าให้น้องด้วยนะครับนะตะกั่วก็ ราคาปกตินะครับผมนะ พี่เขาก็ ขายทั่วๆไปนั่นแหละครับผมแต่ ผมก็เป็นเซลล์ขายให้ครับผมก็เป็นร้านของผมนั่นแหละครับผม ส่วนหนึ่งผมก็ซื้อมาใช้นะครับผมนี่สำหรับหัวแร้ง คุณภาพแน่นอนครับท่านผู้ชมครับผมนะ สำหรับ คลาสดี นะ หาก หาลิงก์ไม่เจอ ก็สอบถามผมได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะปักลิงก์ให้ครับผมนะลิงก์ขายนะครับผมเผื่อเราจะได้ใช้ ตอนปีใหม่ครับผมนะ ช่วงนี้น่าจะมี โค้ด ส่วนลด หรือเปล่าก็เข้าไปดูนะครับ12 12ครับผม นี่ก็ เป็น switching ครับผมมี ทั้ง รุ่น 1,500 2,000นะนี่เป็น switching ครับผม ค่ายของ ช่างพลครับผม switching 2,000 แล้วก็ 3,200 ครับผมนี่มีครับผมสามารถที่จะ เรียกโบนได้ครับผม นะ สำหรับ คำถามนะตรงไหนที่สงสัยก็สอบถามผมได้นะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผม จะตอบหรือหาลิงก์ไม่เจอก็สอบถามผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ก่อนนะครับ ในการตอบคำถามครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับท่านผู้ชมครับผม ขอบคุณครับ